ทางด้านจังหวัดกระบี่ นายอังกูล ศรีลาเทวากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหาร พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ให้ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพวชิรากรรองเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิรมงคล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีณวัดมหาธาตุวชิรมงคล ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ด้วยแม่กองบาลีสนามหลวงได้กำหนดสอบบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสอบบาลีสนามหลวงประโยค หนึ่งถึงสอง ถึงปริญญาธรรม ห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันทั่วประเทศ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรและกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด